นะ้พี่น้องลายได้ด่างนี้นะพี่น้องน้าเขาเอาแล้วละจ้ารู้ป่าเข็งพี่น้องนี่นะมันบืนเนาะนะได้ปลาเข็งพี่น้องเอ้ยเข้าคำกะเอาโบราณอ่าพี่น้องด่างนี่ผัดปลาคอปลาเข็งเด้พี่น้องเอ้เนาะปลาคอสองตัวคพี่น้อง สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้กะฝนตกอีแล้วพี่น้องเอ้ยทางบ้านสาคำเนาะอันเมื่อคืนนี่กะตกนะกะแห้งเติบเนาะพี่น้องมื้อนี้กะสิพ้าพี่น้องไปยามซ่อนเนาะพี่น้องยามซ่อนอยู่หน้าลุ้มพูละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเซอร์ซ่อนตามเฮือหน้าเนาะพี่น้อง โ้งนะแม่เสาโน้นยามแล้วนาอพี่น้องยามเมื่อเสานี้นาอพี่น้องตอนนี้กะเก้าโมงนาะพี่น้องเก้าโมงเสาเนาะเดี๋ยวสาข้มสิบห้าพี่น้องลงไปพูดละมือนี้น่าลุ้มเนาะพี่น้องไปเบิ่งวันอันสิทธอยู่บนเนาะซอนนะคะพี่น้องยามเธอก่อนกะทึกกะบ่ลายน้องพี่น้องไปเบิ่งมือนี้วาสิทธิหลายบนลื่นแน่เลเนาอพี่น้องเพราะว่าฝนตกดุพี่น้องไอโซ้งนี่นะ ถ้านถ้าฝนถึงเคงจังโตงแล้วนาะพี่น้องปลาชิถืหลายแน่สลาปีตะเก้าหะนนะพี่น้องต้องแดดแดดถึงเหงหะนพี่น้องแล้วกะปลากะสีลงงนาะพี่น้องกับิีถืลายฮะนนะพี่น้องแต่แต่อันนี้ผัดฝนตกตลอดเดี๋ยวเขาไปบ้างน้องกัเน้องพี่น้องเขาสอบแ๊บพี่น้องเลยน่ะมีหดเท้าพี่น้องซ้อนซ้อนเขาสอบแ๊บซี่ตัวนี้น้องพี่น้อง โพค่นกระเสอซอนไล้สาวแป๊บกับพี่น้องเ้ยฝนตกลิ่นคู่มือพี่น้องสาอข้ามกามมหาเกี่ยวหญ้าแถวนี้แหละพี่น้องเ้ยหญ้ากะหลายหลายได้พี่น้องเอยแถวนี้นะมันคั่นละลายเข้าแถวหน้าค่ะสาวแป๊บสี่ก็อ้อแล้วเนาะพี่น้องดิมองนี่อ้อแล้วพี่น้อง ฝนกะหากะเอิญเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เลยลงมายามซ่อนสาคํำกะต๊กตุ๊กแต้ขื่นนี่น้องพี่น้องหากะเอินวางเกาวโมงนี่พี่น้องเอ้ยฝนเอิญลวล่ะสาคํำกะลงมาหายามซ่อนเนาะพี่น้องสได้บริเนือเลยแหละยามมึงกะโต้งผัดแม่สาโนนมายามแต้สาพี่น้องเอ้ยเพื่อนกะเพืนว่าได้อยู่นะ นี่นะซ้อนเห่ามากัดนาะพี่น้องก็เริ่มมากองไว้นี่แปบ๊บเวลาปลาถือนะเขายังมีทันได้มายามมามากมากแต่เช้าถ้าได้พี่น้องมันเรามาหากัดซ้อนพี่น้องปลาถือดิเดียวไปายามทางนั้นนาะพี่น้องไปเลยกะลงมาหอดอันบอที่ว่าเสื้อซ้อนแล้วพี่น้องมันน่าลุ้มแล้วใครแน่น้อพี่น้องสรงในกะฝน ใครแน่เนาะพี่น้องซงนี่กะพอได้ใครแน่เนาะพี่น้องพอว่าซงนี่กะฝุนต๊กเ้าต้นข้าโต้งเนาะพี่น้องแล้วกะอันได้ยามซ่อนพี่น้องเอยอาหารกะมีแต่ปลาอะไรเนาะพี่น้องฮ็ดกินกะเพราะว่าพอได้แน่นะพี่น้องซงหน้าฝนเนาะเพราะว่าซื้ออาหารกระแพงแต่ถ้าได้พี่น้องเอยซ้งนี่เนาะแม่ย่างกระแพ่งนะพี่น้องพอได้หาอยู่หากินตามท้องหน้าพี่ละ สอำกับน้องพี่น้องแต่ละมื้อกะโอมาหายมาหน้าน้องพี่น้องมาหายามโต้งนะมาหาเลงโง่อยุดตามทงไหุ่งหน้าพี่ละพี่น้องเอ้หายู่หากินตามทุงหน้านาะหาปลาพี่น้องเอ้ทรงนี้กะไม่ยังกะแพงพักกะแพงพี่น้องอปลาก,กะน้อยนึ่งกะซิบพัน้าพันพี่น้องเดี๋ยวข้าพยายามซ่อนกันนาอพี่น้องมาหอดเลยดงังมีน้ำเฮาพอดีเลยพี่น้อง

เดีาส in. ิเอาไปซื้อไว้เนาะพี่น้องัน้ําเฮาแบบพอดีพอดีนะพี่น้องก็คือยู่ซอนน่ะเนาะเป็นบางสงี่พี่น้องได้ปลาคอปลาเข็งพี่น้องดังเอาไปหาเลาะยามดางนี่เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องสิถืออยู่บ่ดังนี่น้ําเฮาพอดีลอ่ะกรปูกปูพี่น้อง มกำลังตายอยู่เนะเาะอ่ะไปเชื่อละคงกระตาบังเมื่อกี้เล่เหไปเชื่อเห็นกระปูอยู่ได้คุณกี่มันยามึงเนาะพี่นอ้องอ่ะปลาคอเด้พี่นอ้องนะปลาคอเห็นแล้วปลาคอพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาเท่าื้อกระตาเนาะตัวนี้ดังที่สองเนาะพี่นอ้องเดอโอ้ได้ปลาคอเงียเติเตบได้พี่น,อนอ้องเอ้ยนะ ปลาซิ่วชงโตพี่น้องเอ้ยยามซ้อนกะพอได้เนาะพี่น้องพอได้อาหารเทงพี่น้องเอ้ยนะนี่ปลาคอสองโตแล้วเดวแล้วลกระิบไปเลาะยามแถวนั้นละพี่น้องกับแถวนั้นส่วนหลน้ำมักเข้านะพี่น้องรับทางลุม่มทางพุ่นพี่น้องเอ้ยแถวนี้น่ะเดินทางไปต่ออีพี่น้อง มาเบิ่งด่างนี่โอ้น้ำเฮาพอดีเลยได้พี่น้องนะด่างนี่กะถือว่าเพื่อเดี๋ยวเนาะพี่น้องเพื่อเดี๋ยวกันก็เฮายามเมื่อกี้นี่ผูกๆกระปูกระพี่น้องเอ้ยนะกะปูกันยึ่ยก้นซ้อนพี่น้องลงเล,ลยไหลลงเล,ล,ล็ดลงเลยในห้ฮามาเบิง่งเนาะพี่น้องมาสิถือบอลุ่นเนี่ยแหอืมเห็นพี่น้องกระปูได้เห็นกระปูพี่น้อง bú thử đáng Mặt họ bằng nó phía nó Chỉ đây bà Bà bà, nhân bà đó có bàn nó Để không mặt họ bằng nó Chỉ đây bà, đáng ừ. Nè, bà bú bà khen nó phía nó Đó nó, xong tù Nói tay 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 lung leo phía nó ơi bà bú Mất bà Ô hô, ปั๊ซี่อยู่เชอะน่ะม,นนมุนเลยพี่นุองมังคือเพิ่งเติบแล้วเราต้องเที่ยวยามเลยเลยพี่นุองซ้อนเพราะว่าหมามักมักกามันจะเท่าไรเมื่อนี้น้ำไหลเ,เขาซ่อนพอดีเลยเนาะพี่นุองอืมฝนตกแห้งเติบดิให้เขาเอาไว้คือ 9, เก่าเนาะยามเรียบร้อยแล้วก็ ปลาคอก็เยองไปเสยยามซ้อนมือนี้กะมานอยู่เนาะพี่น้องยามได้สามด่างแล้วพี่น้องก็ได้ปลาไลเติบเลยเนาะได้ปลาคอตัวหนึ่งแล้วเออได้ปลาคอสองตัวแล้วพี่น้องยามสามด่างเนาะหากะยามได้สามด่างเพราะว่ามือนี้นะน้ำเฮ้าพอดีนะพี่น้องน้ำเฮ้าเพราะว่ามือนี้น้ำเฮ้าพอดีเนาะพี่น้องมือนี้ฝนตกแห้งแดดแดดพี่น้องมือนี้นะ เดี๋ยวเข้ามายามอีด่างนี่เนาะตัวนี้ซ้อนไหมเนาะพอ,โอสโนนสารหากักแล้วตัวนี้แล้วละ่ะมาแทนตัวมาเอาไปกัดน,นั่นนงพ่น้องแทนตัวมากัดน,นั่นนงพ่น้องเดี๋ยวเถืออีเดียพ่น้องเอ้ยนะกระปูเดี๋ยวเข้ามาเทาะเบิงนะ้งเนาะเทาะเบิ้งก่อนมาผู้เดียวสาขคามลงมายามผู้เดียวพ่น้องเอ้ยบมมีผู้จับกองเอื่องยานไปหองเินนี่ได้กระปูตัวนึงพ่น้องเอ้ยมดปะ เมื่อแล้วเมดแล้วพี่น้องอตอนแรกงลงุมายามคือชิดขืออพี่น้องเยน้ำกำลังไหลเอซ่อนไหลหน้าหน้าลุ้มนะตาสีลายกว่าทางเทิงทุนเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเลื่องน้ำได้แถวนี่กระปูตัวนี้เนาะพี่น้องอกระปูตัวนี้ก่อนวันนี้ครับตเอาอยุตะคองกระตากระบ,บางตัวกับพี่น้องเอ้ย ย่ามเอาปลาน้ำค้อนนหมมนมลแต่แท้แพี่น้องเอ้ยมาเอาหน้านี่นะปลาลายพี่น้องเอ้ยหน้านี่น้ำกระลุนเฮือหน้าเลยพี่น้องเอ้ยปลาซ้อนด่างนี่พี่น้องน,น้ำเฮาคักแต่แทะเอาเบิ่งด่างนี่เนาะพี่น้องน้ำแบบเฮาพอดีเลยพี่น้องเอ้ยปลาที่กระปูปลาซี่อยู่พี่น้องเอ้ย ฟลาซี่อยู่แล้วกักบกระปูด่างนินฟลาซี่อยู่กับไลเตอร์พี่น้องมาเพาะบึงเนาะฟ้าซี่อยู่เซนขยะขยะพี่น้องเออจะเอาเนาะยนง่ย น้ำกำลังไหลเฮาพี่น้องเอ้ยไหลเติบเล้ยวได้พี่น้องเอ้ยปลากะส่วนไหลายปลาซิ่เนาะปลาปลาคอบลาลากันนะปลาคอสองตัวพี่น้องปลาลดแล้วปลาซิ่วปลาลดแล้วเนาะพี่น้องกระปูเดี๋ยวข้อไปต่อทางนั้นเนาะพี่น้องมองนี่น้ำล้นคันหน้าเนาะพี่น้องไปทางนี้ก่อนไปทางนี้เลยจังเกี้วลงมาพี่น้องพี่น้องแถวนี้ละพี่น้องเอ้ย นี่่อามองนี่กับน้ำเห่าไหลได้พี่น้องด่างนี่กะนี่นะยามเพิ่ง,งด่างนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยน้ำเห่าแบบพอดีเลยนะถึออยู่พี่น้องเอ้ถือกระปูด่างนี่เนาะสศกใบชเกา่า ต้อนกะเจอคู่เนาะพี่น้องตัวนี้กับน้ำพอดีเลยเดนะพี่น้องเนี่ยมาถือปากเข่งพี่น้องปากเข่งกับกระปูปากเข่งทรงโตเอามาเทาะก,ก่อนกระปูกาดแหละนี่แต่กระปูกาดพี่น้องปลาเข็งกับปลาปุกน้อยเนาะพี่น้อง มดแล้วปลาซิวกับกามอยู่กลมมันขนน่ะกลมซ้อนถูท่อออกก่อนยันหมากาดพี่น้องนะปลาซิวกับท่อออกเฮ้ยมันเกินมืดรซ้อนนะนะพี่น้องสันหมากาดซ้อนแต่เทไงพี่กระปูตัวนี้ไงเลังขึนมาไตขึ้นมาพี่น้องเฮ้ยพี่น้องเอ้ยตกตกลงแล้วพี่น้องกําลังไตขึ้นมากินทับซ้อนไม้สก้าพี่น้อง น้ำกำลังเฮาเนาะหลายๆเติบ์ปไปได้พี่น้องเอ้ไปฮึรนเบิง่งฮึรนเบิง่งทางเงงพเิร์เนาะพ่อเฮิรเพิร์กับเติร์นนคือกันเดชพู้โเฮิรน,นั่นเนาะแล้วจังเกลลงมาหยัง่งทางลุงอีมอมงนี่แหละมากาดมื่อนั้นสิแหละมากาดมื่อนั้นเนาะดิพราเขาแม่สมิงเอามาเสิรออ์อีเลยแม่สซน,นูนเอามาแทนเสิร์แทน,นพี่น้อง mà bưng đại bỏ lươn này rồi ừ, cả pù ý là đại phi ơi đang này thử cả là cả pù tôi bạc khiến bạc khiến bạc khiến năm phi nông bạc โซนพี่น้องแม่ปลาเข็งมันก้างหลายดิมันก็เลยข่ากับซโอนเลยพี่น้องเดี๋ยวสีลงมาเลยเด็กแม่ปลาเข็งสองตัวด่างนี่ช้อนไหมพี่น้องเอ้ยดังแม่ปลาเข็งสองตัวนี่แหละดังนี่เด็กพี่น้องนี่น เบิ้งทางพี่ก้อนมีบ่มาเบิ้งด่างนี่ก่อนพี่น้องน้ำห้าวลายเนะลายด่างมือนี่ฝนตกแห้งสาวนี่นี่ปลาซิวพี่น้องด่างนี่ปลาซิวปลาซิวเดอ้อเดี๋ยวเอามาทอเนาะพี่น้องน,นี่จะเทอเบิงกันปลาซิวบ่อยยือขนะพี่น้องปลาซิวตัวนี้ะนะ เราต้องได้ทออัลตอนหอมเมิดเลยจันมามาจัดการเลยเด็กพี่น้องปลาซิลเล็บๆอันนี้ปลาซิวมัด เป็นตาละถึดดังโอ้ถึดได้พี่น้องเอ้ยปลาซิ่วพี่น้องปลาซิวน้องลี่เป็นนื่เป็นนื่ออยู่น้อง เนีะสีมันดงซ้อนกาาที่ยลายนี่สุดนู้ตัวนจะานเนาะค่ะมันดงอีกอนีกอนีเลยยานตก่อนีนงือสีอีกนาะ ปลาพี่น้องก็สื่อก็สิมันกำลังหลงซอนพี่น้องนะี่พี่น้องอืมหลายแต่แท้พี่น้องดังนี่สินะอย่าเยอะเต็มซอนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเามาเท่ากันพี่น้อง นายได้ดังนี้นะพี่น้องนะโบ่อะ้วละจ้ากลยังจะแทนได้พี่น้องปลานะนะปลาอันเม่งเมงตับเต้ากระทืบพี่น้องนะเม่งตับเต้า ข้าวกระเทือกพี่นงนะไปยามทางพูนเนาะพี่น้องแบบนี้แถวเออก้นหน้ากน้นองแบบนี้นนนบบนมือนั่งด่างนี่แหละพี่นงเอ้ย ปลาลงหลายหลายดังนี่เนะาะปลาซีอยู่นะนะวนยุบหยุบอยู่ปลาซิมายามดางังเนาะพี่นอ้องดังนี่หมานได้ชาวค้ำลุงมาเมื่อนะเด็กพี่นอ้องในหลายได้เนาะดองยุบหยุบอยู่เท่าก่อนพี่น,อน้องแบบนี้ชุดหลายปลาซีอยู่พี่นอ้องสูงนี่เนาะ ย erm ังอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันทอเสียพี่ก่อนอืะพี่น้องเถทอแห้งๆนะนะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบันสี เ,เ็บเคตาตาก่อนพี่น้องปลาซิ่วทั้ทงหมดเลยอันนี้ปาก,กระเดืบนะ,นะพี่น้องปลาซิ่วนะกำลังลงม,มากนะ หลายตืบเลยปลาเอากะดูปลา,าถ้ายามอีเจัาหน่อยเนาะพี่น้องดังนี่ปลาซิวกะลังลงมาเป็นมูลงมาฮะดังนี่ม้านหมานมาเจอเธอกะพี่น้องได้ฮะชยงชิงดิ้นดิเด็ดดิ้ยามดังนี่รอบสองพี่น้องลองเบิ้งยดูเห็นปลาแลนอยู่น,ะ,นะดูพี่น้องรอบสองกะได้อีแล้วพี่น้องเอ้ย มาเป็นมูนะพี่น้องปลาซิวพี่น้องนะถื่อไว้พี่น้องไล่ลงมาเลยตอนแรกไปสิลงมายามต่อไอนะ้น้องพี่น้องนะยามยามยังพูดพี่น้องเฮ้ยลุงก็ยังไม่ทันยายัางใครมองอยู่เนาะ ด่างนี้น้ำเห่าโหลายปันใดพี่น้องเอ้ยนะมาเบิง่งเนาะสิถือคือมูอยู่บ่เนาะน้ำกะเห่าโหลายอ่าพี่น้องด่างนี่ผัดปลาคอปลาเข่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะปลาคอสองตัวคพี่น้องปลาซีอยู่ตัวนี้มันมุนพี่น้อง ในโอ่อัลตซโซนคักค่ะเชื่อไหมเอาโน้ตพี่น้องเอาเม,มือเฮ็ดปลาแด,ปดป้ปลาแด้ปลาซิวย้ำกับมะขามน้อยแซ่บแต่แค่ได้พี่น้นองจะนุ่ยนี่เกี่ยวข้าวเานาะเฮ็ดปลาแดป้ปลาซิวไว้ทาเอาเอามะขามน้อยคุยพี่น้องุ๊ก มือเฮ็ดไปได้ตัวใดมุนกะตัวใดบวมมุนกะเฮ็ดโมกพี่น้องเอตัวใดยังบุษันอันนั้นกะยังบุษัานเนาวทษันเงางกะโมกอันเสือพักอีตู้เนาะพี่น้องเสือเบิร์มะขามอ่อนเสือมาพิดดิบจักน้อยแซ่บแต่เท่าไรโบเก็บเอาขัดเสียดายเนาะพี่น้องนะงามอยู่คือว่า วันนี้กับปยายามด่างสุดท้ายเนาะพี่น้องด่างอันถืองูเมื่อน,นั้นแหละพี่น้องด่างที่ถืองูเนาะพี่น้องไปเบิ้งนุ่กันเนาะว่าส,สีมันอยู่บนนะพี่น้องด่างสุดท้ายเนาะวันนี้ด่างสุดท้ายเนาะพี่น้องด่างนี้แล้วก็ด่างนั้นเนาะลืม ลืมดังนั้นพี่น้องเออดังถืองูอันนี้อันนี้บัถืึกงูอันดีบัถืึกพี่น้องเออดังนี่โบมานเ้างมัอนี่ไปเบิ่งดังถืองูในมือก่อนเนาะไปเบิ่งก่อนนี่พี่น้องดังนี่แหละถืองูตอนอะคอสองข้ามดงตะกตาลองซ้อนซะไปด้วยของพี่น้องเอ้ย ท้ายพี่น้องทิถืออยู่เด้ถือปลาคอดองอ๋อเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเออโตนึงแล้วก็มีปลาคออีกเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขามาเท่าบ้างถืออยู่ได้พี่น้องเออดังหน่ยเท่าบรรกอนพี่น้องปลาคอปลาคอสองชุดลายัวอยู่พี่น้อง บอก่ันนี่ตื้อปลาคอสองสามตัวสี่ตัวพีนน่น้งองปลาเขีงเนาะยังอยู่ปลาเขีง โอนหักกันแล้วเนาะพี่น้องสซคำกะเดียวมาเบิ้งป่าเนาะพี่น้องดิได้ปลาหลายหลายพี่น้องเออมือนี้นะคะน่ะมานได้พี่น้องเมื่อนี้นะปลาโอนน่ะมานมานพี่น้องเอ้ยมาเมื่อนั้นยามก็โบได้เนาะพี่น้องได้น้อยนึงค่ะน่ะวัดเมื่อนี้ผัดน่ะได้บักหลายหลายพี่น้องน่ะ ต,ตัวนี้แม่นเลอะปายื้อออเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องดิได้ลายเติบอันนี้แม่นกระปูพี่น้องเอ,อ้ย